สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษกันเองครับ เมืองบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับบ้านอีหลานน้อยครับเมื่อคืนน้องรับ มาลัยไปเป็นล้านครับก็ดีใจครับ ดีใจน้ำลูกน้ำหลานครับผม ปังตลอดทุกฤดูกาลเลยครับ สามปีแล้วครับนี่ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืม กดติดตามด้วยครับช่องศรีสะเกษกันเองครับ ช่องลูกหลานของศรีสะเกษสร้างบ้านนี่ครับผม ช่องนี้เน้นความบันเทิงครับ เน้นความบันเทิงครับไม่ดราม่าได้หมดครับช่องนี้ วิชาการผสมน้อยๆครับเอามวลซืนห้องเซลครับช่องนี้ครับ ครับ ช่างเป็นก็ปูกระเบื้อง นี่ สองสามตารางเมตร ลายออกสีใหม่อ่อนๆครับ ในนี้จะเน้นมินิมอลครับ เน้นความเรียบง่ายครับ หลังนี้จะออกทรงมินิมอลนะครับ สีอาจจะอ่อนๆบางๆเบาๆครับ ห้องนี้ไว้ต้อนรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับผม พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดมากับมาแวะห้องนี้ได้เลยครับ ในห้องนี้จะมีของที่ระลึกขายพร้อมครับ โครงหลังคาครับมีสร้างพันยุทธครับมันเห็ดเอ่อ ฐานเสาไว้ข้างหน้าครับแล้วก็วันอาทิตย์ด้วยครับ เลยหยุดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวท่านไหนนอนครับอ้าวตัวนี้มาจากไหนเนี่ยเรามาจากไหนนี่ มาจากไหนนี่ตัวนี้ นี่ครับในนี่ครับ เป็นอยากมาอยู่นำครับไม่รู้จะได้อยู่หรือเปล่าลุงไล่อยู่มันก็มาใหม่ครับ ไล่ไปกับมาใหม่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศได้นี่ครับ โครงหลังคาเราก็ประมาณนี้ครับผมมันมาโดนครับอันนี้แค่เดี๋ยวเอ่อทำทางหน้าครับทำเสาหน้าครับทำ ยื่นลงมาครับ ยื่นลงมาแล้วก็มุงหลังคาก็ จบได้เลยครับไม่ยากไม่เย็นครับอันนี้ เย็นออกดีครับพี่น้องมื้อนี้นะตอนนี้ก็มาครับนี่ ตัวเมียครับที่ไล่ไปแต่กระบอกไปพี่น้องเอ้ย ไล่ไปไหนก็ไม่ไปเลยครับ แดดออกดีครับอยู่ที่นี่ครับออกแดดออกแล้วครับผม อือฮึ นี่ครับบรรยากาศนี่ครับ วันนี้ผมก็ต้องฟ้าวไปพุ่นครับพี่น้องครับรีบไปไอ้นั่นก่อนนะครับผมจะรีบไปเอ่อ ร้อยเอ็ดครับ อาจจะคลิปนี้อาจจะบ่ยาวครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ประมาณนี้ครับ มีสำหรับปังกับผมโทรหาผมศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับหก สามตัวนี้ครับ คนสวยมาแล้วครับ คนสวยมาเองครับผม ฝากไว้สำนีครับพี่น้องครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับเน้นคนขอคนติดตามครับคลิปนี้แต่จากหมื่นคนจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม ขอประมาณสักหมื่นคนครับ บรรยากาศในบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไหนเต้นให้ดูหน่อย <laughs> น้องหัวเราะแล้วยางไปเลยครับพี่น้อง <laughs> นั่นนี่มีคนเต้นโบเกงเลยพี่น้องเลย เออครับ <laughs> นี่ครับผม วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่ครับ น้องคงจะต้องเอาเนี่ยครับ เดินทางไป ทัวร์กับวงหมอลำครับ นี่มีอีกหนึ่งสาวครับสองสาวเลยวันนี้ครับ ครับผมคลิปนี้พี่น้องครับศรีสะเกษเอ่อกันเองครับฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีครับผม อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีที่สวัสดีครับ